สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับซุปตั้มนะครับจากมิตซูบิชิสาขานวมินทร์ครับสำหรับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับรุ่นมิตซูบิชิมิราจนะครับนี่นะครับก็สุดยอดรถประหยัดน้ำมันนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าลูกค้าทำเรื่องจองออนไลน์นะครับต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ เข้ามาทำเรื่องจองที่โชว์รูมกันเยอะมากนะครับเพราะว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้ฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศด้วยนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ใช้เงินออกรถเพียง 9,900 บาทนะครับแล้วได้อะไรบ้างนะครับเริ่มต้นเลยจากด้านหน้านะครับคุณลูกค้าด้านหน้านะครับติดตั้งเป็นโลโก้นะครับหน้าฝากระโปรงรถนะครับเป็นรุ่นมิราจนะครับผม แล้วก็ด้านล่างถัดลงมานะครับกรอบป้ายเป็นของ Ralliart แท้นะครับลาย Kevlar จากศูนย์เลยนะครับตัวนี้เบิกศูนย์แน่นอน 100% นะครับแล้วก็เป็นชุดสเกิร์ตนะครับชุดแต่งรอบคันนะครับพร้อมไฟ LED ทรง Sport Rider นะครับมีหลายทรงให้คุณลูกค้าเลือกเลยนะครับนี่แล้วก็ ที่สำคัญเลยติดตั้งลายล้อแม็กนะครับเป็น JP Racing นะครับตัวนี้เป็นลาย two-tone นะครับ นี่นะครับเป็นสีโครเมียมนะครับแล้วก็รมดำนะครับแล้วก็ตัดขอบแดงข้างในนะครับครอบดิสน็อตสีคาลิเปอร์นะครับเลือกสีได้เลยนะครับแล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านข้างแบบนี้นะครับนี่ตัดคลิปแดงแบบนี้นะครับเท่ๆทรงสปอร์ตสุดๆนะฮะแล้วก็ เป็นเบ้ามือนะครับกันรอยนะครับ ให้ทั้งหมด5ชิ้นเลยนะครับแล้วก็คิ้วกันสาดนะครับ ติดตั้งให้คุณลูกค้าแบบนี้เลยสวยงามมากนะครับแล้วก็ ฟิล์มนะครับรับประกันให้คุณลูกค้า7ปีเลยนะครับผม นี่นะครับแล้วนี่เปิดเข้ามานะครับโอ้โหภายในนะครับสุดหรูดูแพงนะครับนี่ 9,900 ได้ถึงขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็หน้าจอระบบสัมผัสด้วยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็กล้องบันทึกหน้ารถนะครับเบาะนะครับ two-tone สีแดงนะครับติดตั้งเพิ่มเติมให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับนี่นะครับ เลือกสีได้นะครับหรือว่าจะเป็นแดงทั้งชุดเลยก็ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะข้างประตูนะครับก็ ทำการติดเบาะนะครับติดชุดพรมเป็นสีแดงแบบนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็ลาย Kevlar แบบนี้นะครับ นี่ สวยงามนะครับตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับฟิล์มเซรามิกรับประกันให้7ปีนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นลาย two-tone แบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ ล้อแม็กสวยงามนะครับ หน้าหลังซ้ายขวานะครับ นี่ดูด้านหลังกันบ้างนะครับชุดสเกิร์ตด้านหลังนะครับคุณลูกค้า นี่เป็นทรงท่อกลมคู่นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3แบบนี้นะครับ เบ้ามือจับนะครับ เปิดเข้ามาปั๊บนี่นะครับ ภายในกว้างขวางนะครับคุณลูกค้า สวยงามมากนี่ผมถูกใจสีเบาะมากนะ นี่นะครับ ก็เป็นว่านะครับโปรโมชั่นนี้นะครับ 9,900 จบๆนะครับส่งฟรีนะครับทั่วไทยนะครับ นี่นะครับ ก็น้ำมันนะครับ เติม 9195 E20 ได้นะครับ คุณลูกค้าสบายๆนะครับ ก็ออกรถ 9,900 นะครับ พร้อมแต่งรอบคันแบบนี้นะครับ บริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้คุณลูกค้าทุกจังหวัดทั่วประเทศแบบไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นมิตซูบิชิ มิราจนะครับ รุ่นนี้สุดยอดรถประหยัดน้ำมันแล้วก็แต่งสวยหล่อแบบนี้เลยนะครับ ขับไปไม่อายใครแน่นอนนะครับ นี่ ช่องทางการติดต่อซุปตั้มนะครับ 0996194191 0996194191 นะครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจจองรถรุ่นนี้นะครับ ก็ทำเรื่องจองออนไลน์ผ่านบัญชีบริษัทได้เลยนะครับ แล้วก็มารับรถที่นี่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะให้ไปส่งก็ได้นะครับผม มีบริการจัดไฟแนนซ์แล้วก็ส่งมอบรถให้คุณลูกค้าทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับรีวิวให้คุณลูกค้าดูแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตรอบคันโลโก้นะครับกล้องบันทึกหน้ารถนะครับล้อแม็กขอบ 15 นะครับ พร้อมเสริมยางรองโช้คด้วยนะครับ แล้วก็เบาะหนังภายในนะครับ ของแถมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้น1พรบฟิล์มกรอบป้ายชุดผมพยางคิ้วกันสาดน้ำมันส่งมอบขัดเคลือบสีพ่นกันสนิมฟรีค่าแรงบริการฉุกเฉินและประกันเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ชุด gift set ทำความสะอาดรถแล้วก็ของแต่งของแถมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มีโครงการที่จะใช้รถ ภายในเดือนนี้นะครับ เอาโปรโมชั่นไปอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะครับ ก็คือขับฟรีนะครับ1เดือนนะครับสำหรับเดือนหน้านะครับ ไม่ต้องผ่อนเลยนะครับ ไปเริ่มผ่อนอีกทีก็คือเดือนเมษายนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าลูกค้ารับรถเดือนนี้นะครับ ก็ขับฟรี 1 เดือนนะครับสำหรับโปรโมชั่น 9,900 พร้อมแต่งแบบนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ส่งมอบรถให้ฟรีทุกจังหวัดทั่วประเทศ เบอร์โทรอีกรอบนะครับ 0996194191 0996194191 นะครับซุปตั้มขอลาไปก่อนคลิปนี้ สวัสดีครับ